ดีค่ะ วันนี้นะคะมี่ก็จะพามายืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันการเป็นเจ้าของ Facebook นะคะ จะเป็นการยืนยันรอบที่หนึ่งนะคะอ่ะเราเปิด Facebook ของเราขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาตรงมุมนี้นะคะ มุมจุดนี้เลยนะคะ จุดนี้นะคะอ่ะคลิกเลยเนาะนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อมาให้เรากดที่ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะอ่า พอเราเข้าตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะขึ้นหน้าตานี้ขึ้นมาให้เรากดคำว่าตั้งค่านะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาเลือก การยืนยันระบุตัวตนนะคะ อันสุดท้ายนี้กดคำว่าดูเลยค่ะ อ่ะเขาก็จะมาหน้าการยืนยันตัวตนนะคะ เราก็มากดเริ่มกันเลยค่ะ นี่เขาจะให้เลือกเหตุผลนะคะ ของเรานะคะ ลงแอดโฆษณาเราจะเลือกอันแรกนะคะ เป็นการลงโฆษณาเนาะเลือกเลยนะคะ เขาก็จะสอบถามว่าเราอยู่ประเภทประเทศไหนนะคะ เราก็เลือกประเทศไทยเนาะ ไทยเขาก็จะอยู่ล่างๆหน่อยอ่ะเลื่อนลงมานะคะ นี่เลือกเป็นไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มกันเลยอ่ะเราแน่ใจใช่ไหมใช่นะคะดำเนินการต่อเลย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะเขาจะให้เราทำการยืนยันสองชั้นก่อนนะคะ การยืนยันสองชั้นเนี่ยต้องใช้เบอร์โทรศัพท์นะคะ กดเริ่มต้นเลยนะคะ อ่ะเขาก็จะถามว่านี่นี่เป็นการรักษาบัญชีนะคะ กดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะมาเจอแบบนี้เขาจะให้เลือกวิธีการรักษาเนาะจะมีแอปนะคะ มี เอส เอ็ม เอส นะคะ มีคีย์ความปลอดภัยนะคะ ของเราง่ายที่สุดเลยเลือก เอส เอ็ม เอส นะคะ ข้อความเนาะแล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมีให้เลือกหมายเลขเนาะถ้าเราเอาหมายเลขผูกไปแล้วนะคะเขาก็จะมีขึ้น แต่ถ้าใครบอกว่าหมายเลขเดิมหาซิมไม่เจอละนะคะ สามารถเพิ่มหมายเลขใหม่ได้นะคะ โดยกดตรงนี้นะคะ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะคะอ่ะของมี่ก็จะเลือกหมายเลขเดิมนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่อเลย นี่เขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่มือถือของเรานะคะ เราก็เอาเลขมากรอกนะคะนี่ หกหลักนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่อเลย อ่า เปิดการใช้งานระบบสองชั้นแล้วนะคะ ระบบสองชั้นดียังไงคือ เวลาเราไปล็อกอินที่ไหนเขาจะแจ้งมาเลยค่ะว่า มีใครพยายามเข้าบัญชีเรานะคะ เขาจะปกป้องบัญชีเราเนาะ กลัวเราโดนแฮ็กนะคะ เสร็จเรียบร้อยยังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องมาส่งเอกสารยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยกดมาที่เริ่มต้นค่ะ อ่ะ นี่คุณแน่ใจนะ เริ่มต้นเลยนะคะดำเนินการต่อเลยนะคะ นี่ เขาจะให้เลือกอยู่สองอย่างเนาะของเราจะเลือกอัปโหลดเอกสารประจำตัวนะคะ ง่ายที่สุดคือบัตรประชาชนอ่ะแล้วก็เลือกจากรูปภาพได้เลยนะคะ ของมี่ซึ่งเปิดจากคอมพิวเตอร์เนาะนะคะ ถ้าใครใช้แอปมือถือก็เลือกข้างล่างนะคะ กดถัดไปเลยนะคะ นี่คือเอกสารที่เขารองรับนะคะ ง่ายที่สุดเลยคือบัตรประจำตัวประชาชนกับพาสปอร์ตใบขับขี่นะคะ วันนี้มี่จะใช้ หนังสือพาสปอร์ตนะคะ ยืนยันไปเลยนะแล้วก็ให้เลือกนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้คือเรายังไม่เลือกนะคะ เรากดเลือกขึ้นเลย แล้วก็ เลือกอ่ะนะคะ นี่ปัญหาที่คนจะเจอเลยนะคะ คือเวลาเลือกเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้ว่ารูปภาพของเรานะคะ ต้องมีขนาดอย่างน้อยพันห้าคูณหนึ่งพันนะอ่ะแสดงว่ารูปภาพที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้มันมีขนาดเล็กนะคะ เราต้องไปเปลี่ยนขนาดก่อนนะคะ โดยไปที่ Google นะคะ เราไป Google เนาะนะคะ นี่เข้าไปที่ Google เลย พิมพ์ว่า ย่อขยาย รูปภาพนะคะ นี่ ออนไลน์อ่ะย่อขยายรูปภาพออนไลน์นะคะ แล้วก็เข้าเว็บแรกได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะปรับขยายรูปภาพนะคะ นี่เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้แล้วเราก็เลือกรูปของเราเข้าไปนะคะ อ่าเห็นไหมรูปของเรามันไม่ได้ขนาดนะคะ ขนาดที่เขาต้องการคือพันห้าคูณหนึ่งพันเนาะเราก็ปรับข้างบนเป็นพันห้า นี่พันห้าคูณหนึ่งพันโอเคเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดปรับขนาดรูปภาพเลย อ่ะเขาก็จะปรับรูปภาพให้เราอัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดรูปภาพเลยนะคะ อ่ะรูปภาพเราก็จะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็
อ่ะ S วงเล็บหนึ่ง นี่นะคะ ถ้าเราอัปโหลดได้นะคะ เขาจะขึ้นแบบนี้เนาะนะอัปโหลดได้นะ ขนาดได้ทุกอย่างได้จะขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดถัดไปเลย นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะบอกว่า ขอบคุณสำหรับการส่งนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราทำถูกต้อง เอกสารถูกชื่อตรงนะคะ วันเดือนปีเกิดตรงหน้าตรงนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็อนุมัติให้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการยืนยันความเป็นเจ้าของ Facebook นะคะ คือก่อนเริ่มทำโฆษณาเราต้องยืนยันตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปเลยนะคะอ่ะ พอกดเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เขาจะขึ้นแบบนี้เนาะ อยู่ระอยู่ระหว่างการดำเนินการอ่า refresh หนึ่งทีนะคะ นี่เขาจะอยู่ในระหว่างดำเนินการ เขาก็จะบอกว่าเราส่งเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะคะ